วันนี้เราก็อยู่กับเกมผีตานีอินโดนีเซียนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะ เฮ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บเลยผีตานี โอ้ my god เกมนี้ก็จะให้เราตามหากระดาษให้ครบ 6 แผ่นนะครับ คล้ายๆกับเกม Slender Man เลย โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นแผ่นที่ 1 ก็จะมีคำว่าช่วยเหลือนะครับ help ไม่รู้ว่าใครเขียนไว้นะครับ อาจจะเป็นคนอื่นหรือว่าเรานะ <laughs> โอ้ย คงไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ นอกจากตัวเอง โอเค เราต้องช่วยตัวเองแล้วนะครับ ตอนนี้ รู้สึกหลอนมากๆเลยนะครับ รู้สึกเสียวสันหลังนะ โอเคครับ แผ่นที่ 2 แผ่นที่ 3 อยู่ในเนี้ย โอเคครับ ค่อยๆใจเย็น เดี๋ยวผีมันมา ถ้าผีมานี่คือเราจบเลย ไม่มีอะไรใช่ไหม ต้นกล้วยเยอะจัดเลยนะครับ อยากกินแกงปีเลยเนี่ย เฮ้ยมีกบด้วยหวัดดีน้องกบ เจอกระดาษแผ่นที่ 3 แล้ว น้องกบน่ารักมากเลยนะครับ เอาน้องกบไปได้ไหมเนี่ย เอ้ยผีมา ผีหวงกบใช่ไหม สงสัยกบตัวนี้จะเป็นกบของผีนะครับ ไม่เป็นไรนะ เราไม่เอาก็ได้ เอาแค่กระดาษพอ ตอนนี้ ได้แผ่นที่ 4 มาแล้วนะครับ เหลืออีก 2 เราต้องตามหาอีก 2 แผ่นให้เจอ นี่เจอแผ่นที่ 5 แล้ว สวยเอ้ยผีมา โอ้ my god ตามไปทุกที่เลย ไม่รู้ว่าจะตามอะไรขนาดนี้นะครับ โอ้โห อยากได้แค่กระดาษไม่อยากได้ผี ไปไกลเลย โอเค มีกระดาษแถวนี้ไหม Hello เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ โดนผีหลอกเต็มๆ เราตุยเลย game over ไม่น่าเลย ไม่เป็นไร เราสามารถเริ่มใหม่ได้นะครับ <laughs> โอเคครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 2 แล้ว ผมจะทำให้เต็มที่ มา เดี๋ยวเราตามหากระดาษกันเลยนะครับ โอเค หวังว่าคงไม่มีอะไรนะ อย่าเพิ่งโผล่มานะ ยังไม่พร้อมเจอ <laughs> เจอผีทีไรนี่ตกใจทุกทีนะครับ รู้สึกเสียวสันหลังนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ อย่ามานะ อย่ามา ขอร้อง please ได้โปรด เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกไม่น่าไว้ใจเลยนะครับ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บเลย บอกว่าอย่าเพิ่งมา ยังไม่พร้อมเลยเนี่ย กระดาษก็หาไม่เจอสักแผ่นเลย ตอนนี้ <laughs> โอ้ย หาเจอยากกว่าตอนแรกอีกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเฮ้ย อะไรแป๊บๆเฮ้ย กระดาษ สวย แผ่นที่ 1 โอเคครับสวัสดีน้องกบ ไม่มีกระดาษอยู่แถวนี้นะครับ มีแค่น้องกบ โอเค ไม่เอานะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะเจ้าผี โอเค เฮ้ย สวย แผ่นที่ 2 เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่รอดนะ ผีดุมากๆเลยนะครับ โอ้ my god สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.